สวัสดีครับ ผมน้าเท่งนักล่าแดนใต้นะครับ วันนี้มาเปลี่ยนแนวตกปลาทรายนะครับ บนสะพานราไวย์นะครับ วันนี้ เปลี่ยนแนวมาตกปลาทรายครับนี่ครับมากับแฟนนะครับ ดูครับ ไซส์ปลาทรายที่ตกขึ้นมาได้นะครับ ดูครับ ไซส์สวยๆนะครับดูครับนี่ครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับไซส์สวยๆนะครับปลาทราย ไซส์สวยเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับ ว่าจะได้กี่แต้มนะครับ วันนี้ อ๋อนี่ครับ ใช้เหยื่อหลัดนะครับเหยื่อหลัดทะเลนะครับ เขาเรียกหลัด
น้องมาของเรายังไม่ออกทีแล้ว
ทะเลพูดง่ายๆคือเหมือนไส้เดือนทะเลนะครับ นี่ครับบนสะพานราไวย์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวล่าแต้มต่อไปนะครับ โอเคครับ สดกันเลยนะครับ หน้าหาดราไวย์นะครับปลาทรายครับปลาทราย นี่ครับ จัดมาอีกแล้วนะครับไซส์สวยนะครับปลาทราย นี่ครับไซส์เติบๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวล่าแต้มต่อไป